สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ เราจะพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องของน้ำรักครับ ช่วงแรกน้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีออกมา ก็คือน้ำจากต่อม ซึ่งเรียกว่าต่อมบาโทลิน ตรงนี้ถ้าเกิดเรามองที่ช่องคลอดคือตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับก็คือช่วงที่เป็นคลิตอริส แล้วก็ตรงแคม แล้วก็ช่วงด้านล่างนะครับ ต่อมที่ว่านั้นคือต่อมบาโทลินจะอยู่ช่วงล่างๆหน่อยนะครับสองข้างเลย ความแตกต่างจากผู้ชายคือผู้ชายช่วงแรกที่หมอแจ้งว่าเป็น pre-coming จากต่อมคาวเปอร์สนั้นจะออกมาปริมาณน้อย แต่พอตอนเสร็จนะครับตัวน้ำอสุจิทั้งหมดจะออกมาเยอะกว่า ของผู้หญิงตรงข้ามครับช่วงแรกที่หล่อลื่นเนี่ยมักจะออกมาเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าแฉะกันเลยครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญเหตุผลคืออะไรทราบไหมครับ เพราะว่าการมีสารคัดหลั่งของผู้หญิงในช่วงแรกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญให้เกิดการหล่อลื่น เพื่อให้พร้อมต่อเพศสัมพันธ์แบบสอดใสนั่นเองจำนวนน้ำของฝ่ายหญิงช่วงหล่อลื่นช่วงแรกนั้นจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับ อารมณ์ร่วมเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าโอ้ทำไมของเธอแห้งจังนะครับ ลองปรับดูใหม่นะครับฝ่ายรุกก็อาจจะลองเล้าโลมให้นานขึ้น แล้วก็กระตุ้นในส่วนต่างๆ ที่เขารู้สึกชอบ เช่นอาจจะเล้าโลมในส่วนใบหู ซอกคอ เต้านม หรือว่า oral sex ทางนี้ขึ้นกับแต่ละคู่นะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่าใครชอบตรงไหน ถ้าไปสำรวจกันดูว่าชอบตรงนี้ เล้าโลมให้นานขึ้นนะครับเขาชอบก็ถูกใจ เราจะพบว่าน้ำหล่อลื่นจะออกมาเยอะมากเลย ถ้าตอนพร้อมนี่แหละครับ ถ้าเกิดเราสอดใส่เข้าไปเนี่ย พบว่าการเจ็บของฝ่ายหญิงจะน้อยลงมากนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งหมอนำมาฝากคุณผู้ชม แต่บางท่านนะครับ น้ำหล่อลื่นฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะออกมาน้อยจากปัจจัยอื่นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวัยทอง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่อายุมากหน่อยนะครับ อย่างเช่นว่า 50 ขึ้นไปอาจจะหมดประจำเดือนนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดการแห้งของช่องคลอด แล้วก็รวมทั้งต่อมต่างๆ ก็แห้งตามกันไปด้วย อาจจะน้ำหล่อลื่นออกน้อยตามธรรมชาตินะครับ หรือบางครั้งบอกว่าเอ๊ะลองทุกวิถีทางแล้ว อารมณ์ร่วมแล้ว น้ำหล่อลื่นยังน้อย อันนี้อาจจะปรึกษาแพทย์ได้ครับ บางทีเราอาจจะพบว่ามีการอุดตันหรือมีถุงซิสของต่อมบาโทลิน ซึ่งต้องมีการแก้ไขรักษาทางการแพทย์ แล้วก็จะช่วยตรงนี้ได้เช่นกันครับ แล้วถามว่าเมื่อเสร็จล่ะ มีน้ำออกไหม ช่วงแรกผู้ชายว่าตอนเสร็จน้ำจะออกมาเยอะเลย คือน้ำอสุจิ ฝ่ายหญิงตอนเสร็จล่ะ ถ้าเป็นการเสร็จตามธรรมชาติของฝ่ายหญิง ส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% จะเสร็จจากคลิตอริสนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะมีจำนวนน้ำออกมาแค่เล็กน้อย บางทีอาจจะไม่เห็นนะเหมือนที่หมอแจ้งตอนแรกว่าจะตรงข้ามกับฝ่ายชาย แต่ปัจจุบันเราพบว่าฝ่ายหญิงสามารถเสร็จได้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า G-spot orgasm นะครับ ก็คือเสร็จบริเวณซึ่งเรียกว่า G-spot ซึ่งอยู่เข้าไปในช่องคลอดส่วนลึกนิดนึงครับ สอดเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยนะครับ ในช่องคลอดส่วนหน้าเนี่ยลึกหน่อยนะครับ ประมาณสัก 1-2 นิ้ว แล้วก็ชูนิ้วขึ้นมาตรงนี้จะสัมผัสกับ G-spot ถ้ากระตุ้นตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะกระตุ้นด้วยนิ้วมือ หรือใช้ vibrator หรือใช้องคชาตก็ตามนะครับ แล้วพบว่าฝ่ายหญิงมีการตอบสนองต่อ G-spot แล้วเสร็จได้ แต่เพราะว่าเสร็จได้ไม่มากครับ แล้วเพราะว่าประมาณ 50% ของผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถเสร็จจาก G-spot ได้ ไม่เหมือนของคลิตอริสถือว่าส่วนใหญ่จะเสร็จบ่อยกว่า คือประมาณ 80-90% ถ้าเกิดเสร็จได้จริงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีน้ำออกมาปริมาณมากเลยทีเดียวครับ บางครั้งอาจจะมากกว่าน้ำของฝ่ายชายด้วยซ้ำซึ่งเรียกว่าเป็นน้ำรักจากการเสร็จของ G-spot ฝ่ายหญิง น้ำรักของฝ่ายหญิง ซึ่งเสร็จจาก G-spot เนี่ย จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือปัสสาวะนะคะผสมกัน 2 คือน้ำเมือกจากต่อมตรงนั้น ซึ่งเรียกว่าต่อม Skene เราจะเรียกว่าเป็น Skene's gland คนละต่อมกันกับต่อมซึ่งสร้างน้ำหล่อลื่นช่วงแรก พอผสมกันปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ปริมาณน้ำออกมาเยอะเลยทีเดียว นี่คือความแตกต่างกันนะครับของน้ำรักฝ่ายหญิงฝ่ายชาย